นี่เรามาร้านลับร้านดังครับผมเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยให้คอหมูย่างแบบจุกๆเยอะมากแล้วราคาเนี่ยราคาถูกมาก
ล้นๆเลย
ไว้เยอะ <laughs> สงสัยจะได้เยอะจริงครับคุณผู้ชม60 บาทคุณผู้ชมครับดูดิโอ้โหเกินไปไหม มันหวาน หอม
อ่า
ดี น้ำลายแตกบอกเลย ดีคุณผู้ชมอร่อยมาก
หวานเปรี้ยว
สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่พิกัดบางแสนอยู่กับผมที่ร้านครัวหมูย่าง
รั้วเขียว
รั้วเขียวเอ้ย
คอหมูย่าง
คอหมู อยู่ผมที่ร้านคอหมูย่างรั้วเขียวครัวน้องเหมียว
สอง
เนี่ยครับผมวันนี้เรามาร้านลับร้านดังครับผมก็ดังมากครับในบางแสนนะครับผมก็นี่ผมตามพิกัดมานะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยให้คอหมูย่างแบบจุกๆเยอะมากแล้วราคาเนี่ยราคาถูกมากนะครับหน้าตาเมนูอาหารจะเป็นยังไงได้เยอะคุ้มค่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับคุณผู้ชม
ล้นๆเลย อ่า อ่า
วันนี้ก็ ตื่นเช้านะแล้วก็ที่แรกจะไปกินอะไรนะ
ขนมจีบ
กินขนมจีบไปเปิดดิ
<laughs>
ก็เลยได้หาร้านอื่น
ว้าวุ่นนะทีนี้
<laughs> ได้มาที่นี่แทนนะครับผมคุณผู้ชมโคตรเลียวเลยวันนี้เป็นการแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้คุยอะไรด้วยกับร้านนะครับคุณผู้ชมเราก็มากันแบบอยู่ๆก็มา สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยนี่ไงคุณผู้ชมครับอุ้ยเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะมีพวกอกไก่ทอดข้าวไก่เหลืองย่างไก่ทอดไก่อบคอหมูย่างคอหมูทอด3ชั้นทอดแต่ว่าที่ร้านนี้ทีเด็ดคือคอหมูย่างที่เราเห็นแบบคนมากินกันเยอะอะราคารู้สึกว่าเริ่มต้นที่50 บาทนะ นี่นะครับเอากินที่นี่นะครับผม ไหวเหรอ <laughs> ไหวครับคิดว่าไหวได้เยอะจริงใช่ไหมครับเนี่ยที่พูดแบบนี้ <laughs> สงสัยจะได้เยอะจริงครับคุณผู้ชมเฮ้ย เตรียมกล่องแล้ว
<laughs> เดี๋ยวกล่องรอด้วย
โอเคครับขอบคุณครับ มาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้มาแล้ว
อะไร
<laughs> ได้มาครบแล้วครับผมสั่งไปทั้งหมด11 จาน เมื่อกี้คุณป้าเขาถามเราใช่ไหม
อืม
11 จานจริงเหรอ
ไหวเหรอ
เตรียมกล่องแล้วนะที่แรกก็คิดเฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
พอเถอะ
พอมาคุณผู้ชมนี่ครับผมอันนี้นะครับปริมาณเนี่ยคือจาน60 บาทแอดไข่ดาวไปด้วยเป็น70แบบนี้ถ้าไม่ใส่ไข่ดาว60
อ่า
บาทคุณผู้ชมครับดูดิโอ้โห เกินไปไหมโอ้ที่วางก็คือแทบไม่พอครับคุณผู้ชมครับมาผมเดี๋ยวลองคอหมูย่างกันก่อนเลยครับนี่คุณผู้ชมครับนี่นะหยิบขึ้นให้ดูกันแบบชัดๆเนื้อคอหมูย่างเขาฉ่ำๆจุยจุย มันหวาน หอม
อ่า
ดี อุ้ยอร่อย
ไม่ได้ใส่อะไร
อร่อยมาก เขามีน้ำจิ้มแจ่วไว้ให้ด้วยนะครับผมนี่คุณผู้ชมครับจิ้มแจ่วครับผม ปึ๊บปึ๊บ น้ำลายแตกบอกเลย บวกความเผ็ดเปรี้ยวเค็มเข้าไป อู้ดีคุณผู้ชมอร่อยมาก
หวานเปรี้ยว
ไอเราก็ไปห้าวสั่งไข่ดาวทุกจานไม่มีไข่ดาวเดี๋ยวมันไม่ฟินนะคุณผู้ชม
ไม่ได้ดูปริมาณก่อนเลย
เราอยู่ชลบุรีมาสักพักแล้วนะแต่ว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าร้านเนี้ยอยู่ใกล้บ้านเหมือนกัน นี่ดีเลยเป็นคอหมูย่างที่แบบว่าได้เยอะแล้วคุ้มราคามากนะครับผม
<laughs> อ่า
เราไม่ได้นัดร้านมาก่อนแต่ว่าวันนี้เรามาเช้าไงผมว่าถ้ามาสักเกือบเที่ยงผมว่าโคตรเดือด
อ่า
จริงนะครับถ้ามาสายเพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้ม.
มหาลัย
บูรพา
ใช่
ย่านนักศึกษาเลยนักศึกษาเยอะมากนะครับที่มากินเพราะว่าราคาถูกให้เยอะ เยอะจริงไหมอะดูดิยังไม่หมดจานแรกอะ อร่อยยิ่งตรงบริเวณหนังๆนะบริเวณคอที่มันติดไม่ไหม้นิดนึงอะ
อืม
เวลากินเข้าไปมันมีกลิ่นไหม้คุณผู้ชมมันหอมมันมาก
กินครีมซะละ
อันนี้อยู่ใกล้บ้านด้วยอันนี้โคตรคุ้ม ประทับใจ
ไม่ต้องอิจฉา
เราเคยบ่นไงแบบข้าวเบิ้มเหรอป้าเล็กเหรอที่อยู่ไกลๆเราอันนี้ไกล
ให้คนอื่นอิจฉาเราบ้าง หมดไปแล้วครับจานแรก
หมดแล้วครับจานแรกครับผมต่อไปเราลองนี่ไหมสามชั้น
นาทีเด็ด
โอ้โหสามชั้นดูคุณผู้ชมครับโอ้โหดูสีดิราดไปครับ เดี๋ยววันนี้มันอร่อยอ่ะมันดีอ่ะสามชั้นกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม อร่อยมากสามชั้นก็โคตรดีเลยครับ โอ้โห แบบนี้ทั้งวันก็ไหว
สุดแล้วนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะท้ายคลิปเดี๋ยวสรุปให้ดูว่าทั้งหมด11จานน่ะที่ผมสั่งมา
อืม
เสียกี่บาท
อ่าหมดกินหมดหรือเปล่า
ชมดูคำนี้ครับโอ้โห3ชั้นไข่แดงฉ่ำๆ เฮ้ยแจ่วเขาอร่อยนะแจ่วเขาไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดปี๊ดเกินไปด้วย
อ่า
คือปริมาณข้าวกับผมว่าค่อนข้างสัมพันธ์กันเลยข้าวก็เยอะกับก็เยอะ <laughs> เยอะทั้งคู่
เผ็ด
เริ่มแซ่บว่ะ
หมด ไปแล้วจานที่สองครับผม
หมดแล้วหนึ่งจานครับ นี่ อันนี้ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นคอหมูทอด
ถูกต้องครับผม
มีคอหมูย่างคอหมูทอด3ชั้นแล้วไก่ก็มีที่ร้านเขาถ้าไก่นะครับราคา50 บาท
เท่านั้น
คุณจะได้แบบพูนๆแบบนี้เลยนะ50 บาท ไปครับ อันนี้คอหมูทอดนะครับผม กรอบหอมอร่อยมาก เนี่ยคุณดูปริมาณดิพูนๆเลยนะคุณผู้ชมครับ จานหนึ่งเนี่ยเกินครึ่งโล
ต้องมีใช่
ครบทุกอันแล้วถูกใจตัวไหนสุด
อ่า
ทุกตัว
<laughs> อ๋อ
น็อต แล้วแต่อารมณ์เลยว่ามึงอยากจะกินแบบไหนแบบอยากจะกินคอหมูย่างเหรอคอหมูย่างทอดเหรอคอหมูทอดเหรอหรือว่าเป็น3ชั้นทอดคือดีหมดจริงๆเหลือไก่เราไม่ได้กินเพราะว่าเราตามเข้ามาเนี่ย
อ่า อืม
signature ของร้านเนี่ยเป็นคอหมูย่างเราก็เลยเน้นนะครับคอหมูย่างมันแพงกว่าไก่ด้วยเลย แล้วมันได้เยอะไง
อ่าเออเออ
คุ้ม คือบางคนที่เข้ามากินนะคุณผู้ชมครับเขาก็ไม่ได้สั่งแบบนี้อย่างเดียวนะคือคอหมูย่างเนี่ยเอาไปเป็นผัดกะเพราก็ได้ผัดกระเทียมอะไรก็ได้เพราะร้านก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับผม
ใช่ อ่า ถูกต้องครับผม
มันจะหอมคนละแบบจริงๆนะคุณผู้ชมครับระหว่างคอหมูกับสามชั้นอ่ะมันหอมคนละอย่างมันจะได้ความรสสัมผัสที่แบบฟินคนละแบบ
อืม กับหอมหอมหอมมาก
จานที่3มันนานแปลกๆวะ
สามจานเองนะ สามจานครับผม
ไม่ได้แผ่ว
<laughs> นี่ไม่แผ่ว
<laughs> นี่คุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วทุกจานอ่ะคุณผู้ชม
อืม
คุณภาพ เสิร์ฟแบบเนี่ย60 บาทนะคือตัดไข่ดาวออกไป60เลยเนี่ยคือถ้าคุณไม่กินไข่ดาวอ่ะโอ้ยไม่กินก็ได้ไข่ดาว60เยอะไหมอ่ะ อย่าถามว่าเยอะไหมถามว่าหมดไหมดีกว่าเฮ้ยนี่เขามีอันนี้ด้วยโอ้โหพริกน้ำปลาคุณผู้ชมครับดูครับ
หมดไหม
เอาหน่อยไหมล่ะ นี่คุณผู้ชมครับ โอ้โหพี่มาวินเข้าสิงนิดนึงสีสันน่ากินเลยนะ
โคตรสวยอะ
ใส่พริกน้ำปลาอร่อยอีกแบบ ดูครับ แล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมว่าข้าวเขาดีจริงๆข้าวอ่ะนุ่มเลยครับ เสียงเดียวนะครับคอหมูเป็นของปลอมนะครับเป็นแป้งกลิ่นคอหมูนะครับผม <laughs> ของจริงครับผม เขามีซอสพริกป่ะ มันน่าจะอีกฟิลนะมันน่ากินนะ
ใช่
เริ่มต้น50 บาท พระเจ้า ขายได้ไง
จานที่สี่หมดแล้วครับผม
อะไรนะ
จานที่สี่
จานที่สี่
เพิ่งจะสี่
ขอบคุณครับลืมให้คุณผู้ชมดูเลยว่านี่นะครับคือปริมาณธรรมดาเนี่ยคือธรรมดา
ที่คนเขาคิด
พิเศษก็คือเพิ่ม10 บาท ความต่างคืออะไรคือจานนะครับแค่เปลี่ยนจานใส่ <laughs> หยอกเล่นปริมาณด้วยคุณผู้ชมเนี่ยมันหนักต่างกันเลยนะมานี่ครับคุณผู้ชมครับซอสพริกสักหน่อยนึง
เฮ้ยใช่ ปริมาณด้วย อ่า
กับ3ชั้นทอด
ถูกต้องครับผม
ผมว่ามันโคตรเข้ากัน มาดู โอ้โห ไม่ไหวเลยนอนเลย อร่อยไม่ไหวแล้วของดีมาก3ชั้นทอดซอสพริกฉ่ำๆสุดๆ
เข้ากันได้เลย นี่พี่นาวินมาแล้ว
สักหน่อยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะครับ
ก็เพิ่งรู้ว่า อาจารย์
มือนี่สั่นเลยนะ
อาจารย์
5 จาน
ยังไม่ถึงครึ่ง ต้องมา
คือผมจะเตือนนะเตือนคุณผู้ชมที่จะตามมากินคือถ้าใครกินไม่เยอะผมว่าสั่งธรรมดาก็พอแล้ว
อยู่แล้วอ่ะอยู่ท้องแล้ว
นะครับ คุณป้าเขาบอกจะขึ้นราคาเขาลูกสาวเขาไม่ให้ขึ้นเขาบอกว่าคือขายแถวย่านนักศึกษาเขาอยากขายให้นักศึกษาถูกๆทุกคนกินได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
หมดไปแล้ว6 จานครับผมประมาณครึ่งทาง
โอ้โห กินไหนก่อนดีเนี่ย จะหลบไปหาจานที่มันมีน้อยๆ
ไม่
ไม่มีเลย กลับมาที่3ชั้นนะครับผม ใครใส่ถ่ายรูปนะครับเวลามาที่นี่นะ
อืม
ใส่แบบนี้ เนี่ยเห็นไหม
สวย
สวยเลย จริง
คำพริกล้นๆเลย เหงื่อเริ่มแตก
ก็ว่า ทำไมคุณป้าถึงบอกเราเอาพิเศษด้วยเหรอเยอะนะ11ที่เหรอเยอะนะ <laughs> เข้าใจแล้วครับ ดูพริกดิ กลัวที่ไหน
เน้น
นี่เอาพริกป่นมาเทได้ที่ผมเทลงไปแล้ว จะบอกว่าลืมไป
อืม
กินน้ำเราคิดได้
ว่า
น้ำเปล่าฟรีนะครับที่นี่ ฟรี จริง
คุ้มอะไรขนาดนั้น
ตอนนั้นเขาเบิ่มจำได้ไหมเรากินได้กี่จาน
หกหรือเปล่าประมาณ
ประมาณ6นี่กินไปกี่จานแล้ว
เจ็ดแล้ว อันนี้คือ
แล้วปริมาณมันคือพอๆกันเลยคุณผู้ชมกับข้าวเบิ่มอ่ะคือคุณผู้ชมลองคิดสภาพดูนะว่าแบบเนี้ย
อืม
อันนี้คือท้อง
ก็จะเป็น
แล้วกินกี่จานนะ7
จานนะครับผม
เนี่ยมันใส่ไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ผมก็งง <laughs> คอหมูย่างเขาบอกตรงน่าซื้อแบบเป็นกับแก้มอ่ะซื้อกลับบ้านอ่ะกินกับเพื่อนกับฝูงอ่ะ แล้วมึงดูคอหมูทอดจานนี้ เนี่ย
น่ากลัวเลยทีนี้ น่ากลัวด้วยปริมาณ โอ้ยเอาวะเอาวะ
ไปแล้วครับผมกูก็จะไปแล้วครับผม <laughs> ผมว่าพริกที่ร้านไม่ค่อยเผ็ด
เฮ้ย
จริง
ซื้อนี่คือ
มันแสบลิ้นแสบลิ้นกินเยอะแล้วแสบลิ้น
อยู่ในน้ำอ๋อแถบนี้เฉยๆอ๋อโอเค
แล้วป้าเล็กที่เราไปกินวันนั้นก็กินไม่หมดปะไม่ไหวอ่ะป้าเล็กก็ได้เยอะ
อะไรอ่ะ
มึงว่าร้านเขาดูเงียบๆนะ
น่าสิ น่าจะอิ่มจุกกันอยู่พูดไม่ออก เก้าจานครับผม เอา ไม่ต่อเนื่องเหรอ
แม่เอ้ยจะ10 โมงแล้วนะ สายแล้วนะต้องไปส่งแฟนทำงานเนี่ยใส่กล่องดิวัยรุ่น
เฮ้ย
ใส่กล่องดิ ไปใส่กล่อง
เอางี้เลย
พอพักจริงๆอ่ะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคือเราเนี่ยพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมาแนะนำร้านลับเนาะร้านที่ราคาแบบถูกและให้เยอะแล้วของก็คุณภาพก็โอเคเลยก็เดี๋ยวเราไปสรุปค่าใช้จ่ายกันไหมวันนี้เราเสียกี่บาทแล้วก็เมื่อกี้มีใส่กล่องให้ทีมงานด้วยไปคิดตังค์กันคุณผู้ชมครับไป
อ่า ได้
มอบไป
อันนี้
สวัสดีครับ <laughs> เอามาใส่กล่องครับ <laughs> มันได้เยอะจริงนะคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ โอ้โหต้องใส่กล่อง ขอบคุณนะครับรบกวนทีนะครับ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับที่กลับบ้านเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายก่อนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่วันนี้990 บาท
ไม่ถึงพันหรอ
ไม่ถึงพันก็มีอีก4กล่องป่ะของทีมงานนี่คุณผู้ชมดูอันนี้ของทีมงาน50 บาท
อืม โอ้โห
เนี่ย50โคตรเยอะเดี๋ยวสั่งธรรมดาให้ทีมงานอิ่มแน่นอนนะครับก็สั่งมา4กล่องทั้งหมดวันนี้ก็990 บาทขอบคุณนะครับพี่ไม่ต้องทอนแล้วพี่ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวฝากร้านอีกทีพี่ชื่อร้าน
ครัวน้องเหมียวครับ
ครัวน้องเหมียวข้าวหมูย่างรั้วสีเขียวแล้วก็เวลาเปิดปิดนะครับเปิด 8:30 นใช่ไหมพี่จนถึงประมาณ 2 ทุ่ม
ครับผมปิดก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็น่าจะ
ทุ่มหนึ่งหมดแล้ว 8:30 นถึง1 ทุ่มร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดใช่ไหมพี่
เปิดทุกวันครับ
แล้วก็ลิงก์แฟนเพจร้านหรือพิกัดร้านรายละเอียดต่างๆผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถตามผมมากินได้นะเขาบอกเลยว่าคุ้มมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปคุณผู้ชม กลับบ้าน น่าซื้อแบบเป็นกับแก้มอะ ซื้อกลับบ้านอะ เฮ้ยไม่ต้องเว้ยเผื่อบางคนหิวข้าวไงซื้อไปเลยคนหนึ่งกินกลับไปคนหนึ่งกินข้าว <laughs> แล้วจานเขาสวยดีนะมีหลายสีป่ะม่วงเขียว
ก็มีสอง
น้ำเงินไม่อะไรไม่เท่าไหร่กูมาดูสีจานทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
<laughs>